บ่นให้น้อยลงหน่อยครับ คือเคยมีพี่คนหนึ่งครับเขามาอวยพรให้ผมน่าจะเป็นช่วงวันเกิดปีที่แล้วมั้งว่าให้บ่นให้น้อยลงหน่อย โอเค ตอนนั้นก็คิดอยู่นะครับว่าตัวเองเป็นคนที่พูดอะไรลงเฟซเยอะมากๆประมาณหนึ่งเลยล่ะ โดยเฉพาะเรื่องการเมือง แต่ว่าพอเวลาผ่านไปก็เริ่มคิดได้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปน่ะมันคือการบ่นคือการใส่พลังลบลงไปในเฟซของตัวเองที่มากเกินไปจริงๆ คือเข้าใจนะครับ เข้าใจดีเลยว่ารอบๆตัวเราเนี่ยทุกวันนี้มีแต่เรื่องให้น่าบ่นเต็มไปหมด และแม้จะเป็นในเวลานี้เองผมก็ยังมีเรื่องที่คิดอยากจะบ่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ ผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมก็กำลังพยายามที่จะเก็บเรื่องที่อยากจะบ่นเหล่านั้นเอาไว้ในใจแทน เคยมีหลายคนบอกเลยครับว่าไม่มีใครอยากที่จะอยู่กับคนที่บ่นตลอดเวลาหรอก ซึ่งผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องจริงนะ แม้แต่ตัวเราเองก็คงไม่ได้อยากจะอยู่กับคนที่วันๆบ่นวันๆพูดแต่เรื่องแย่ๆจริงไหม สิ่งที่ส่งผลกับตัวผมเองหลังจากนั้นก็คือ คนรอบๆตัวจะเริ่มห่างหายกันไป เพราะว่าทนกับพลังลบที่เราแพ้ไว้ไม่ไหว คือมันก็มีหลายเรื่องครับที่ตอนนี้คิดได้ว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันคือความ toxic อย่างหนึ่งนะ ส่งผลกับทั้งตัวเองแล้วคนรอบข้างเลย ผมเลยอยากจะเตือนทุกคนที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้ บอกเล่าในสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดไปแล้ว ว่าอย่าบ่นเยอะครับ บางเรื่องที่มันน่าหงุดหงิดก็พยายามอดทนและเก็บมันเอาไว้ หรือไม่ก็ปล่อยมันทิ้งไปเลย ไม่ต้องเอามันมาบ่นครับ มีคำหนึ่งที่ผมเคยได้ยินจากเพื่อนผมที่เป็นคนเก่งคนหนึ่งครับว่า ไม่พูดดีกว่า บางครั้งการไม่พูดอาจจะดีที่สุด ช่างมันครับ ปล่อยมันไป เอาเวลาแค่มองแล้วก็คิดแต่สิ่งดีก็พอครับ เรามาเพิ่มพลังบวกไปด้วยกันนะครับ